สวัสดีค่ะ วันนี้ร้าน SIAM Amazon นะคะ มีปลามาแนะนำเจ็ดชนิดด้วยกันค่ะ เริ่มตัวแรกนะคะ ปลาแพะแคระปิกมี่ค่ะ Pygmy Corydoras ปลาแพะแคระปิกมี่เนี่ยมีขนาดเล็กมาก มีพฤติกรรมรักสงบแล้วก็เหมาะสำหรับตู้ปลาไซส์ขนาดเล็กนะคะ สอง Rainbow Red Gertrude ปลาขนาดเล็กมีสีสันสดใสค่ะ ลายจุดสวยงามแล้วก็เลี้ยงร่วมกับปลาอื่นๆได้ดีด้วยนะ สาม Ember Tetra ปลาสีส้มสว่างขนาดเล็ก และมีพฤติกรรมรักสงบและเลี้ยงง่ายในตู้ที่ขนาดเล็ก สี่ ปักเป้าแคระปลาขนาดเล็กลักษณะตัวกลม น่ารักและชอบสำรวจ สามารถเปลี่ยนสีตามอารมณ์ได้ ห้า กุ้งยามาโตะหรืออามาโนชริมป์กุ้งขนาดเล็กช่วยทำความสะอาดตู้ปลากำจัดตะไคร่และสิ่งสกปรกต่างๆ หก ปลาซิวกาแล็กซี่ ปลาขนาดเล็ก ลวดลายสีสันสวยงามเหมือนดวงดาว พฤติกรรมสงบเลี้ยงร่วมกับปลาชนิดอื่นได้ เจ็ด คาร์ดินัลเผือก ปลาสีขาวบริสุทธิ์ครีบแดงสดใส ทนทานเลี้ยงร่วมกับปลาชนิดอื่นได้และชอบอยู่ร่วมกันเป็นฝูงนะคะ